ท่านทั้งหลายที่มาเยือนวัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันนี้ ขอให้ได้สดับฟังเรื่องราวแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ น้ำมนต์ของวัดพระแก้วไม่ใช่เพียงน้ำมนต์ทั่วไป แต่เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทย ด้วยเหตุผลที่พิสูจน์ได้ทั้งจากประวัติศาสตร์และความเชื่อ องค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถหลังนี้ คือแหล่งรวมแห่งพุทธบารมีที่หล่อหลอมออกมาเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ทุกหยดที่ท่านได้รับ ล้วนผ่านการประกอบพิธีสำคัญ ทั้งพิธีหลวงและพิธีราษฎร์มาอย่างยาวนาน รู้หรือไม่ น้ำมนต์นี้มีที่มาอย่างพิเศษ มาจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วราชอาณาจักร 77 จังหวัด รวมกันไว้ ณ ที่แห่งนี้ โดยใช้ในพระราชพิธีสำคัญของชาติเท่านั้น และนี่คือความจริงที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ มีหลักฐานชัดเจนว่า มีการนิมนต์พระสงฆ์สวดพระปริตร ทำน้ำพระพุทธมนต์ และประพรมรอบพระมหามณเฑียร โดยพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิ ไม่ใช่พิธีกรรมธรรมดา แต่เป็นพิธีกรรมชั้นสูง ในยามเปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดูกาล น้ำมนต์พระแก้วที่ได้จากการซับองค์พระแก้วมรกตโดยตรง ถือเป็นน้ำมนต์ชั้นสูงสุดที่พระราชทานแก่บุคคลสำคัญเท่านั้น นี่คือของศักดิ์สิทธิ์ที่สัมผัสองค์พระโดยตรง เพราะเหตุนี้ น้ำมนต์วัดพระแก้วจึงได้รับการยอมรับว่าเป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทย ด้วยพุทธคุณ 108 ประการ ที่ช่วยเสริมสิริมงคล คุ้มครองป้องกันภยันตราย และขจัดอุปสรรคทั้งปวง วันนี้ท่านสามารถรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้ได้จากอ่างน้ำมนต์ด้านหน้าพระอุโบสถ นี่ไม่ใช่เพียงความเชื่อ แต่เป็นประสบการณ์จริงที่ชาวไทยและผู้มาเยือนจากทั่วโลกต่างยอมรับ ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นว่า ทุกหยดน้ำน้ำมนต์ที่ท่านได้รับนี้ คือที่สุดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำพาซึ่งความสุข ความเจริญ และความปลอดภัยมาสู่ท่านและครอบครัว